ฉันอุตส่าห์ช่วยชีวิตเธอไว้ ยัง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ ท่านเหลี่ยม ผมไม่ได้ฆ่านะครับ ผมไม่ได้ฆ่า วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ฆ่า จับมันไป พี่น้องชาวเมืองดราโกวิลเลจ นี่คือชมหน้าผู้ฆ่าผู้ใหญ่บ้านของเรา และสมรู้ร่วมคิดกับโจรกบฏลักลอบขโมยอาวุธไป นั่นคือยังลีพุง ท่านเหลี่ยม ท่านเหลี่ยมผมไม่ได้ทำนะ หุบปากไปซะ ทำไมกันท่านเหลี่ยม กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมจะประหารผู้นี้ได้หรือไม่ ถ้าเห็นว่าสมควรและผิดจริง ประหารได้เลย ผมไม่ได้ทำนะ ผมไม่ได้ทำ ช้าก่อน ท่านเหลี่ยม ผมอยากให้คุณพิจารณาดูดีๆก่อนนะครับ สมิธนายอย่ายุ่งเรื่องนี้ หลักฐานก็เห็นอยู่แล้ว ว่ายังเขาเป็นคนฆ่าผู้ใหญ่บ้าน อาจจะมีคนใส่ร้ายให้เขาก็ได้นะครับ ได้โปรดท่านเหลี่ยม ท่านต้องให้โอกาสเขานะครับ ให้โอกาสเขาว่าเขาบริสุทธิ์ แล้วนายมีสิทธิ์อะไรที่จะมาหยุดเรื่องนี้ อย่าให้ผมต้องพูดถึงเรื่องนั้นกับพระราชานะครับ พอได้แล้วทั้งสอง เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ายังลีพุงนั้นบริสุทธิ์จริง ข้าจะเลื่อนวันประหารไปอีก2 วันข้างหน้า ถ้าเจ้าบริสุทธิ์จริง เจ้าต้องหาหลักฐานมาให้ได้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมาก ผมจะมาพิสูจน์ว่าผมบริสุทธิ์จริง ทำไมล่ะครับคุณหมอ ทำไม เจี๊ยบภรรยาของคุณเสียเลือดมากหลังจากคลอดบุตร ยัง โอ้ยปวดหัว นี่เป็นอะไรอ่ะ หลับในหรือเปล่าเนี่ย เปล่าฮะ ผมไม่ได้หลับใน แล้วเป็นอะไรอ่ะ เปล่าฮะ เรานี่อยู่ไหนเนี่ย เอ้า นายจำไม่ได้เหรอ นี่เราเดินมาด้วยกันนะ นั่นสินะ คือยัง ตอนนี้เราไม่มีเวลาพูดคุยกันมากนะ นายต้องยืนยันตัวเองว่านายนั้นบริสุทธิ์ ฉันได้คุยกับพวกผู้คุมแถวนี้ละที่เขาดูแลพวกอาวุธเนี่ยแหละ เห็นพวกมันพูดกันว่าเกี่ยวกับโกดังสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ฉันรู้นะยัง ไปหามันดู ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วทำไมพี่สมิธถึงช่วยผมไว้ล่ะฮะ เฮ้ย ฉันจะบอกเธอทีหลังแล้วกันนะ เอาละ อย่าเพิ่งเสียเวลาอยู่เลย ไปเลยไป พูดเหมือนไล่เลยพี่ ไม่ได้ไล่สักหน่อย โอ้ย โอเคครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะฮะ เดี๋ยว ว่าไงฮะ นี่ ระหว่างไปสืบสวนอะไรพวกนี้นะ ฉันเตรียมชุดกับอาวุธไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เผื่อเจออะไรเข้าให้ อ๋อ อยู่ในไหนฮะ อยู่ในกล่องด้านซ้ายมือเธอนั่นแหละ โอ้ขอบคุณมากครับเฮ้ยสวัสดีฮะคุณแม่ ไม่มีอะไรนอกจากหัวเราะ อ๋ออันนี้นี่เอง ดาบเซเบอร์ชุด โอเค ใส่แล้วนะ อึ๊บ เฮ้ยลืม โอ้โห คราวนี้แหละ นายก็ไปจัดการได้โดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นนายแล้วนะยัง ครับผม แล้วผมจะไปหาอะไรได้จากไหนฮะเนี่ยเฮ้ยมีคนแอบฟังเหรอฮะเฮ้ย มันคงไม่ได้ยินหรอกมั้ง มันไปแล้วฮะ แล้วให้ผมไปที่ไหนนะครับก็โกดังสินค้านั่นแหละก็ลองหาดูนะนี่คือสิ่งที่ฉันรู้ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่โชคดี
เอ้ยไม่อยากจะเชื่อจริงๆเว้ยว่าจะได้นั่นจะทำได้ลงคอแต่เขารู้ว่าเขาไม่ได้ทำนะเฮ้ยไม่ได้ทำได้ยังไงล่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่มาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
แล้วคนตรงนี้ทำยังไงต่อ
หายไปเกลี้ยงเลยอ่ะ
คนไฟขนไฟตรงนั้นนะ
เฮ้ย
ฉันก็ไม่เชื่อสายตาเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายังเขาทำแบบนั้นได้กับผู้ใหญ่บ้านอ่ะบ้าจริงๆโอ้ยผู้ใหญ่บ้านอุตส่าห์ช่วยไว้แท้ๆ
โอ้ โถ่ หลบหน้าไว้ เฮ้ ยนั่นเข้าไปไม่ได้นะ โทษครับโทษครับเฮ้ยจริงๆเลยพวกนี้ บ้าเฮ้ย แล้วเราจะเริ่มตามหาจากตรงไหนอ่ะ
ยังไงต่อ เฮ้ยเราก็มีนัดขนตรงนี้นะไปขนตรงนู้นไปขนตรงนั้นมันเยอะเลยนะเนี่ยนะ
ไม่รู้ที่มาที่ไปเฮ้ย พี่ กลับมาแล้วเหรอ
ขนไปเถอะมันเหมือนขนตรงนั้นสักหน่อย
พี่ไปไหนมา อะไรเฮ้ยใครวะพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่อ๋อเอ้ยหน้าคุ้นๆนี่หว่าพี่ผมยังเองเฮ้ยยังเหรอพี่เงียบๆเฮ้ย น้องฆ่าผู้ใหญ่บ้านนะพี่ผมไม่ได้ทำนะเชื่อตาผมสิเฮ้ยไม่เชื่อตาละเชื่อยายเลยไอพี่อย่าเพิ่งพูดเล่นตอนนี้คือผมไม่ได้ทำจริงๆนะเฮ้ยคนอย่างน้องเป็นฮีโร่น้องไม่ทำอยู่แล้วล่ะพี่เชื่ออย่างนั้นนายน้อง จริงเหรอพี่ใช่สิ คนที่ช่วยฉันจัดการอะไรพวกนี้ไม่มีวันทำแบบนั้นหรอกน่า แล้วเมื่อวานพี่ไปหายไปไหนมาพี่ ก็คนไปกินส้มตำปูปลาร้ามานะมันก็ท้องเสียเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวถามหน่อยพี่ยุคนี้มันมีส้มตำด้วยเหรอเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะขนาดทุ่งข้าวบาเล่ยังตำมาตำได้เลย ใครเขากินทุ่งข้าวบาเล่แล้วเอามาตำอะพี่แต่ฉันน่ะคนนึงอะ พี่แล้วสรุปอะไรยังไงอะพี่แล้วให้ผมช่วยอะไรยังไงบ้าง เฮ้ยนี่ก็นะก็เรื่องเมื่อวานนะน้องยังไม่เคลียร์เลยนะเอ้ยเรื่องตาแมงมุมของพี่อ่ะ ใช่สิลืมเลย โอเคได้พี่งั้นเดี๋ยวผมช่วยว่าแต่ แล้วพี่พอจะทราบไหมครับว่าไอ้โกดังสินค้าอาวุธอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ไม่ไกลมาไกลอ่ะข้างหลังพวกเรานี่แหละข้างหลังพี่เหรอฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้เหรอฮะ ไม่ใช่ขวามือฝั่งนู้นเหรอฮะโอ้ใช่ใช่ใช่ เอาละก่อนที่จะไปนะช่วยฉันหาก่อนสิหาอะไรอีกอะพี่ เฮ้ยก็หาไอ้นั่นไงลูกตาแมงมุมอ่ะ โอเคโอเคได้พี่ลืมเลยลูกตาแมงมุมนะครับ โอ้ยลูกตาแมงมุม เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องมาหาไอ้จ้ามาตาผมโอ้โทษ เฮ้ยโทษหมูน้อย ลูกตาแมงมุมลูกตาแมงมุมกี่อันแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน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 ครั้งนี้ฉันอึดเว้ยอึดเว้ยอึดเว้ย อ้าวเฮ้ยทำไมได้ <laughs> แค่4 อันเองเฮ้ยเดี๋ยว ในตาของเจ้ามีทั้ง4 ดวงตาทำไมเจ้าหล่นแค่อันเดียวเองบ้านะ <laughs> เฮ้ยแมงมุมอะไรกันเนี่ย มีนิดเดียวเองเหรอ เฮ้ยไม่เอานะแมงมุม แมงมุม แมงมุม เฮ้ยแมงมุม แมงมุม แมงมุม เฮ้ยแมงมุมหายเหรอเนี่ย ไปบอกพี่เขาเรียกแมงมุมหายแล้วโอ้โห โอ้โหต่อหน้าเลย โอ้ย6เอ้ยลืมไปว่า8 อัน8 7 7 7 8เอาโอ้ยเอาโอ้ย8 8 8แล้ว กี่อันเนี่ย พี่ต้องการกี่อัน ทุกทีเลยเนี่ยพี่นะเฮ้ย นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ๋อ เอ้ยแจ่มจริงๆเลย เกือบตายอ่ะโอ้ยไม่ตายหรอก นี่ขอบคุณมากเลยนะไอ้หนู <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับแต่เรื่องมันแย่นะสิไอ้แมงมุมที่เธอไปฆ่าไปอะนะมันเป็นลูกของแมงมุมตัวแม่ซึ่งแมงมุมตัวแม่ถ้าเกิดว่าใครฆ่าแมงมุมลูกเขาจะใส่คำสาปให้กับเธอนะมันเป็นข่าวร้ายเพราะฉะนั้นเธอต้องรีบไปฆ่าแม่มันก่อนที่มันจะใส่คำสาปกับเธอนะไอ้หนูน้อยไปรีบไปเลยนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะจัดการเองครับไปก่อนที่จะสายเกินไป โอเคฮะโอเคแล้วไปทางไหนล่ะครับ ได้ข่าวว่าต้องไปทางถ้ำนะ ถ้ำไหนฮะตามสายน้ำไปเลยสายน้ำไปเลยฮะ ใช่สายน้ำลำธารทุ่งข้าวบาเล่นี่แหละโหบาเล่ บาเล่ตามลำธารโอเค บาเล่ลำธารโอ้โห ถ้ำนี้เลยเหรอใช่ พี่ลงกับผมได้ไหมไม่เอาแก่แล้ว โถ่ นี่พี่คนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นานนะพี่นะอีกแป๊บเดียวฉันก็จะตายแล้วแช่งตัวเองอะพี่ใช่ <laughs> คนอะไรแช่งตัวเอง โอ้โห มีใบบัว มีใบบัวมาด้วยโอ้โห โอ้โห สวัสดี เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทั้งลูกเลยโอ้โหตัวแม่ด้วยสวัสดีครับขอโทษด้วยนะฮะอ๋อโอ้โหมืดเลยโอ้โหผมนี่มืดเลย อ๋อโอ้โหวันนี้มืดเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยหมาโอ๊ยมืดเลยผมนี่มืดเลย โอ้โหวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเหรอฮะโอ๊ยนี่วิ่งโอ๊ยวิ่ง โอ้โหแมงมุมหรืออะไรเนี่ยขวิดเก่งเหลือเกินอ๋อ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ แลกกัน หมัดต่อหมัด yes โอ้โหสุดยอดโอ๊ยเฮ้ยอะไรอะ สีฟ้านี่อะไรอะ High Armor Blueprint เฮ้ย ได้เกราะอะไรมาไม่ด้วยแหลมเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ดูคำสาปมันใส่ฉัน ตาเกือบบอด เฮ้ย ดีนะไม่มืดไปกว่านี้ ในที่สุด จัดการเสร็จแล้ว เว้นเหลืออย่างเดียว ไอ้โกดังสินค้าอยู่ไหนนะอยู่ทางใช่ลืมไปอยู่ตรงนั้น โอเคพี่ พี่ฮะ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 ทางขึ้นนี่ พี่ครับเฮ้ยว่าไงเฮ้ยเธอรอดด้วยเหรอปาฏิหาริย์มากเลยนะเนี่ยฉันคิดว่าเธอถูกมันฆ่าไปแล้วกินเขมือบทั้งตัวไปแล้วนะเนี่ยโหสุดยอดนะนี่เก่งจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกฮะ <laughs> เธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> เธอเป็นวีรบุรุษของฉันเลยยัง LeePungg นะสมชื่อจริงๆเลย LeePungg พี่ผมได้อันนี้มาทำยังไงได้ครับอ๋อขึ้นหุบเขาไปข้างบนเนี่ยนะจะเจอช่างหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นถ้าจำไม่ผิดนะเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของบลูปินเนี่ยแหละ โอ้โห จริงเหรอพี่จริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขามีแต่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะพี่นะอะไรก็ช่างเถอะ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณเช่นกันนะยังเฮ้ยพี่พูดเบาๆหน่อยลืมไปขอบคุณมากคนแปลกหน้า <laughs> โอ้โหพี่แท้ โอ้นี่ไงพี่จอนว่าไงคุณคือใครเหรอ พี่ครับผมชื่อว่า พุงครับคนอะไรชื่อพุง เอาเถอะฮะพี่ครับผมเจออันนี้มาครับพี่ฮะ มันคืออะไรครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้องเจออันแบบเนี้ยนะน้องเอามาให้พี่เลย พี่ก็ ผมเจอแล้วนี่ไง แต่พอดีว่าไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะอ้าวพี่ทำไมอ่ะ คือตอนนี้เครื่องพี่ยังอุ่นไม่ร้อนเลยลูก
เครื่องหรือไมโครเวฟวะ
โอเคฮะโชคดีครับงั้นไว้พรุ่งนี้มาหานะครับครับ โอเคใช่ พี่ว่าแต่มันอยู่ไหนนะอ๋อมันอยู่ฝั่งนู้นไงน้อง โอเค
เนี่ยถ้ามันมานะให้คนฆ่ามันเป็นยังลีพุงแล้วก็ฉันจะสับขาหลอกมันเฮ้ยสับขาหลอกแล้วมันบอล
ไป ฝั่งนู้นใช่ไหม เอ้ยต้องหลบหน้าไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้ได้
ไม่ฉันจะสับหัวมันก่อน จริงๆเลยเนี่ยนะ
ทางไหนแล้วนั่น
ไม่อยากจะเชื่อเลยนายพูดยังไง้นะแต่ฉันมีอะไรขายด้วยล่ะ
โอ นี่ไง
มาฉันช่วงนี้ขายไม่ดีเลยนะเนี่ย
ที่ที่เขาจะประหารเรา
มาฉันก็ขายไม่ดีเหมือนกันสนใจซื้อมาสักซองไหมบ้าแล้วยามาเดี๋ยวแกก็โดนจับหรอกเฮ้ยฝนตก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 
เฮ้ย โทษฮะโทษฮะ โอ้ โอ้ ฝนตกพอดีเลย
ผ้าไว้เปล่าไม่ได้ตาก
ใช่ที่นี่หรือเปล่า
จริงๆนะเนี่ยนะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เอาถ้าตากผ้าก็ไปเก็บนะถ้าไม่ตากก็ไม่ต้องเก็บผ้า
เฮ้ย
นี่ถามแปลกๆนะ อ๋อจะซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับแต่ฉันเหมือนกันนะฉั รีบแล้วเนี่ยฉันรีบ
เออใช่
เฮ้ย
ครั้งแรกที่เรามาที่นี่
อย่าให้อัวรู้นะว่าใครเป็นคนฆ่า
เราเจอพวกโจรอยู่บนหุบเขา
คงฆ่ามากันละกันแล้วก็
ใช่
แหลกเลยทีเดียว
เราต้องกลับไปถามพวกมัน
สับหัวเลยนะสับหัวแหลกหัวอะไรนะหัวแหลกโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
ฉันคิดถึงจอห์นแม็กมากเลย โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมนะเฮ้ยไม่ไป
เฮ้ยเธอเข้าไปไม่ได้นะ
จริงเลยเนี่ย
โทษฮะ
เฮ้ย
มันมีทางที่ไหนเข้าไปเนี่ย อ้อมก็ได้ ฮะ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมผมอ้อมก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอ่ะนี่ไอ้จอนนี่
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันบอกแล้วไงว่าเข้ามาไม่ได้ บ้าเฮ้ย บ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้ว โอ้ย ใส่ชุดนี้เสี่ยงมากเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เฮ้ย นั่นมันเลือดนี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เธอ พี่ เกิดอะไรขึ้นฮะ พวกมัน ฆ่าพวกเรา พวกมัน อย่าบอกนะ นี่มันทหาร เฮ้ย อย่าบอกนะ
เฮ้ยฉันรู้สึกว่าได้ว่ามีคนแอบเข้ามาเฮ้ยไงมัน
แล้วไงเอาไงต่อ
โอ้โห
เฮ้ยตาย
เฮ้ย
มีผู้ลุกเว้ยมีผู้ลุกเข้ามาเว้ยเฮ้ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ที่แท้พวกแกก็เป็นกบฏอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยตายซะตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
โถ่ย เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมันเข้ามาไงเนี่ยฆ่ามัน
นี่ไง นี่ไง ที่แท้พวกแกเองก็เป็นกบฏ เฮ้ยในนี้มันต้องมีหลักฐานสิ โถ่ให้วางเปล่า ใช่ใช่ใช่โกดังโกดัง ใช่ ฉันต้องไปโกดัง เฮ้ย
สรุปยังไงกันแน่เนี่ยฮะฉันบอกให้ฝนตกก็ใส่เสื้อเฮ้ยเขาบอกว่าฝนตกต้องกางร่มเป็นหนาวก็ต้องเป็นไม่ใช่เป็นหนาวเขาเรียกว่า
โกดังโกดัง เฮ้ยโถเอ้ยเรามาเสียเวลาเปล่าเลยนะเนี่ย
หนาวก็ใส่เสื้อเป็นหวัดนะห่มผ้าห่มเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ว่ามันสับสนกันตรงนี้นะ
เฮ้ย
คือหนาวก็ห่ม
หลบหน้าหลบตาก่อน
ใส่เสื้อแต่ส่วนเป็นหวัดมันต้องกินยาเปล่าวะใช่ลืมไปว่าเป็นหวัดต้องกินยานี่วะ
ใช่ใช่โกดังโกดัง
จริงๆเลยนะ แบก
โอ้โห
ไว้เอายังไงเนี่ยฮะไปบอกให้นักขนของมาขนของตรงนี้หน่อยสิ
นี่น่าจะใช่โกดังแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะจะบอกว่าไงดี
เต็มคลังเลยอะ
ตรงนี้นะขนตรงนี้เนี่ยตรงนี้นึงเพราะว่าขาดสต็อกสต็อกอีก0345เนี่ยนะสต็อก
โอ้โห ขอโทษนะครับ
อาวุธมันหายไป
เจ้านายของคุณอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
อาวุธ
อยู่ข้างในอ่ะ
ประมาณสัก2 3 4เล่ม
ข้างในนี้เหรอฮะ
นะคืออย่างนี้คืออาวุธมันหายไปนะก็ต้องตามหาเข้าใจไหม
ใช่ ถ้าเราจัดการเจ้านายมัน
จริงๆนะ
เอาข้อมู
หาไม่เจอ
ลการส่ง ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนส่งใครเป็นคนสั่ง
แม่สบาย
นั่นแหละหลักฐานของเรา
ก็แม่ก็เป็นแม่จะให้เป็นพ่อได้ไงแม่จ๋าแปลกๆ
เฮ้ย เอ๊ะเจ้านายของแกอยู่ไหน อยู่ข้างบน ข้างบนพูดชัดๆดิข้างบน
ตรงนี้ดียังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย บ้าเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
หน่อย
แกเข้ามานี่ได้ยังไงฮะฉันรู้ว่าแกมีเอกสารการส่งอาวุธเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่แกบ้าไปแล้วเหรอแกคิดว่าแกเป็นใคร ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ส่งอะไร รายชื่อไง รายชื่อคนส่งของ ว่าแกส่งไปให้ใครบ้างอาวุธนั่นน่ะ นี่แกพูดถึงเรื่องอะไร ฉันเห็นหมดแล้ว ฉันไปที่แคมป์นั้นมา ฉันเจอผู้ของแก บ้าเอ้ย งั้นฉันคงไว้ชีวิตแกไม่ได้แล้วล่ะ ฉันก็เหมือนกัน โถ่ย นี่ไง ใช่ นี่คือ รายชื่อ ใช่ นี่คือหลักฐานทั้งหมด พี่สมิธ ผมได้หลักฐานแล้ว แกคิดว่าการที่เอาเอกสารอย่างนั้นออกไป มันง่ายนักหรือไงฮะ <laughs> แกเป็นใคร ถามโง่ๆฉันก็คือนายใหญ่ที่นี่ไงล่ะ ฉันว่านะ วันประหารของนาย คงจะเป็นวันนี้แทนละมั้ง <laughs>